ในเรื่องของ Nomura Holdings ครับได้มีการเผยแพร่บทวิจัยทำนายนะครับว่าเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศที่เป็นเศรษฐกิจหลักของโลกเลยก็ไล่กันมานะครับตั้งแต่สหรัฐสหภาพยุโรปสหราชอาณาจักรญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียแคนาดานี้จะเข้าสู่ภาวะถดถอยภายในเวลา สิบสอง เดือนข้างหน้าคือภายในหนึ่งปีนี่แหละครับจากการที่ประเทศเหล่านี้กำลังเร่งด่วนในการหานโยบายนะครับต่างๆการใช้มาตรการการเงินแบบเข้มงวดเพื่อที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้อกันด้วยนะครับโดยทางด้านของร็อบซูบารามันและก็ซิงทงโทนะครับซึ่งเป็นสองนักเศรษฐศาสตร์ในทีมวิจัยของ Nomura Holdings ระบุแบบนี้ความพยายามในการควบคุมเงินเฟ้อเนี่ยเพื่อกอบกู้ความน่าเชื่อถือของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศของบรรดาธนาคารกลางในบรรดากลุ่มประเทศเศรษฐกิจหลักนี้เนี่ยอาจนำไปสู่ความผิดพลาดเช่นการดำเนินนโยบายทางการเงินที่ตึงตัวมากจนเกินไปรายงานของ Nomura ฉบับนี้ครับยังได้ระบุบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกกำลังเข้าสู่ภาวะการเติบโตที่อัตราช้าลงทำให้หลายประเทศไม่สามารถที่จะพึ่งพิงการส่งออกเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตของเศรษฐกิจได้เรื่องนี้จะเป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับที่นำไปสู่ภาวะถดถอยของหลายประเทศในที่สุดเลยอย่างไรก็ตามครับบอกว่าความรุนแรงในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยแต่ละประเทศมันไม่เท่ากันนะครับไปดูเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสหรัฐกันบ้างนะครับ Nomura ใช้แบบนี้จะเป็นการถดถอยแบบตื้นแต่ลากยาวกินเวลาประมาณห้าไตรมาสเริ่มต้นตั้งแต่ไตรมาสที่สี่ของปีนี้อาว่ามาแบบนี้ในขณะที่ อี ยู เองการถดถอยอาจจะลึกกว่าหากว่ารัสเซียเนี่ยมีการตัดการส่งพลังงานให้กับยุโรป Nomura คาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจของทั้งสองส่วนเลยก็คือสหรัฐกับยูโรโซนน่ะจะหดตัวลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าสำหรับกลุ่มประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจเล็กลงมาครับออสเตรเลียแคนาดาเกาหลีใต้ Nomura ประเมินนะครับว่ามีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจของประเทศพวกนี้จะถดถอยรุนแรงกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้หากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปสู่ชนวนวิกฤตในภาคอสังหาริมทรัพย์กันด้วยทีนี้บทวิจัย Nomura ยังได้มีการพูดถึงญี่ปุ่นกันด้วยนะครับบอกว่าญี่ปุ่นน่ะจะเป็นประเทศที่เผชิญกับการถดถอยที่เบาที่สุดเลยเมื่อพิจารณากับประเทศนะครับที่นะครับถือว่ามีนโยบายการเงินที่ญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างไปจากประเทศอื่นประเทศอื่นเนี่ยเข้มงวดมากญี่ปุ่นยังคงผ่อนคลายดังนั้นตรงนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้การถดถอยของเขาเบาที่สุดเลย ไปดูจีนกันบ้างครับบอกจีนจะรอดพ้นจากการถดถอยนะครับจากการดำเนินนโยบายที่ตอนนี้เนี่ยเอื้อต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจถึงแม้ว่าพวกเขายังมีความเสี่ยงที่พวกเขาเนี่ย impose หรือว่ากดดันตัวเขาเองอยู่ก็คือนโยบาย Zero COVID นะครับดังนั้นก็เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาให้เห็นนะครับ projection จาก House อย่าง Nomura Holding ด้วยครับเฟิร์นครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ